อยากเห็นลูกเรานี่สามัคคี กลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกันฉลาดหลักแหลมบ้าง ทั้งพระทั้งโยม ให้เรานี่แสดงให้เขาเห็นว่าเราบวชมาเพื่อละกิเลสพ่อ พระพุทธเจ้าพาพวกเราทำมาดูหลวงตาก็เป็นแบบอย่างให้พวกเรา อยากเห็นนะอยากเห็นพระที่ เอาแบบอย่างเราไปสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะ อันนี้ไม่มีเลยเรื่องของเรื่องมัน แต่เราบวชมาเพื่อละกิเลสนะดูนะไม่ได้บวชมาเพื่อสั่งสมกองกิเลสนะ คนเรามันทุกข์ก็ทุกข์เพราะความคิดนี่กิเลสก็คือความคิดนั่นแหละ เดี๋ยวคิดจะไปเอาอะไรเราบวชมาแล้วก็เพื่อต้องละต้องวางให้มันหมดทุกสิ่งทุกอย่างนี้ มันอยากได้ก็อย่าไปเอามันที่ ให้มันมีแค่บริขารแบบนั้นก็คือจบแล้วนี่ โอ้นี่ก้าวแล้วเราบรรพชานี่หนึ่งเดียวก็คืออรหันต์หนึ่งเดียวก็คืออรหันต์ไม่มีอะไรในย่าม นู่นช้อนก็บังสกุลเอานู่น จะเอาขนาดไหน ผ้าเช็ดบาตรผ้าอะไรก็ นู่น ภายในป่าช้านู่นนี่ถังขยะนู่น เอามาเย็บเอามาจุนมือเรานี่ สมัยก่อนนี่ จะขนาดไหนเลย ไม่มีความว่าที่จะไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับทางโลกไม่มีคำว่าที่ไปแตะต้องเรื่องการใช้จ่ายเงินใช้ทองแม้แต่สตางค์แดงเดียวไม่เคยมี ในปฏิปทาไปไหนเราก็เดินเรา เวลาก็อาราธนานิมนต์ขึ้นรถเราไม่ขึ้น เนี่ย จะขนาดไหนล่ะ ที่มาเห็นพวกเราทุกวันจะถอนยังไงก็เท่าเขาไม่มีประโยชน์ หนึ่งในล้านหนึ่งในล้านหนึ่งในล้านจะไปเจอคนดีพระดีสักรูป นี่ไปเจอใครล่ะ เดี๋ยวเราจะแหวงหากี่ปีแล้ว เราอยู่ป่ากี่ปีเลย10 ปีแล้วอยู่รูปเดียวนี่ พอเจอหมู่เจอกันหน้าเรายังไม่เห็นว่าหมู่คณะต้องการมรรคต้องการผลหรือ ผู้ทรงธรรมทรงวินัยเลยเราไม่เห็น ว่าไปวิเวกก็มีมามากก็เต็มอยู่ในย่ามอยู่นั่นไปหาอยู่หากินอยู่ในป่าในเขานู่นเอาข้าวไปแล้วก็ไปนู่นสุมไฟจนไหม้ป่าไหม้อะไรต้นไม้ต้นอะไรก็ตัดลง ต้นไผ่ต้นอะไรก็ตัดลงแล้วก็ทำเป็นหม้อหุงข้าวอยู่ในป่านู่นน่ะเปรตผีไหมล่ะ พระองค์ก็ห้ามอยู่แล้วนั่น เพราะป่าเป็นสถานที่ถ้าจะพูดถึงว่าเราเคารพพระพุทธเจ้าอย่าไปแตะต้องเลยนะ อย่าห้ามไปขุดดินดาหญ้าโดยเด็ดขาดโดยเด็ดขาดก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าเรานี่เกิดในป่า เคารพพ่อบางที เราจะรู้ในป่าแสดงธรรมในป่าแล้วก็นิพพานในป่า นี่แต่พวกเราไม่งี่เง่ากัน ไม่มีความเคารพเลย บวชมาก็หาอยู่หากินก็แค่นั้น แล้วเวลาตายแล้วพวกเธอจะไปไหนล่ะนู่นมหาเวจีนรกนู่นลวงโลกที่เป็นเปรตในเพศพระเหลืองเนี่ย โจรปล้นศาสนากรรมหนักจ้าจักกัน ดูบนโจรห้าประเภทนั่นไปศึกษาดูที่มีแต่พระกับอุบาสิกาเราทั้งนั้น นั่นโอ้ยเราไม่เคยเป็นก้าวแรกบรรพชาจนถึงว่าเราตายนู่นเนี่ย นั่นนี่ได้ทำด้วยวินัยนี่เราก็ต้องรักษาไว้เพราะเป็นมูลมรดกของพ่อเรานี่ เราไม่มีว่าที่จะไปยุ่งเหยิงกับทางโลกเขาแต่ว่าด้วยเหตุทางโลกมายุ่งเหยิง เหมือนที่เราได้ออกสงเคราะห์โลกนี่เอาลองพิจารณาดูที่ทำไมเราจึงออกสงเคราะห์โลก นั่น ขอคุณพอคนมากราบหน่อยพระมากราบหน่อยก็ว่าจะไปกราบหลวงพ่อน้อยวัดป่าห้วยรินนะผิดทางแล้วว่างี้แหละ นั่นเราก็ ฟังด้วยความเคารพฟังไปฟังไปอ้าวผู้ที่มากราบก็ค่อยลดหายไปหายไปหายไปอ้าวเป็นบาปเป็นกรรมกับลูกกับหลานเขาเฉยๆใครเป็นคนพูดล่ะครูบาอาจารย์นั่นแหละหรือพระเรานี่แหละผู้นี้เราก็ยกไว้นะ นั่น กลัวว่าลาภสักการะ กลัวว่าลูกศิษย์ลูกหาจะหนีจากตัวเองเนี่ย เห็นไหมล่ะเห็นหลวงปู่ไหมล่ะเคยรั้งใครอยู่เนี่ยมีแต่ไล่ส่งเลยนั่นแหละ ทำไมเคารพเราก็ไปที่เราจะว่าอะไรใช่ไหมล่ะ พระพุทธเจ้านั้นมาใหญ่เราถึงใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจเป็นหัวหน้า ไม่ใช่ว่าเอาอย่างอื่นเป็นใหญ่นี่ แต่ใจมันไม่มีความเคารพไปดึงรั้งเขาไว้ให้มันเลย โอ้แต่ใจเขาเคารพเรานี่ดุด่าว่ากล่าวไปที่ข้านไปหมอบไปเหมือนที่เราอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์ เอาจะฆ่าก็ฆ่าที่จะเตะจะเตะก็ถีบก็ถีบนี่ เราเคารพนี่ นั่นเปรียบเสมือนพ่อเรานี่เราไม่ได้คิดอย่างอื่นนี่ มันไปมาท่านก็รู้นี่รู้มันก็วางยิ้มนั่น ก็แค่นั้น แต่จากนั้นท่านก็ไม่รู้ด่าว่ากล่าวเราเลยนะ นั่น แล้วไว้ใจเราด้วย สมเหตุสมผลนี่ เราอยากรู้นี่อยากจะลองใจลูกศิษย์ลูกหานี่เดี๋ยวเราทุกวันนี้ไม่มีไหมล่ะโอ้ยาก ไปที่ไหนล่ะมันงมเข็มในมหาสมุทรนี้ยังพองมได้แต่งมหาพระดีคนดีจะงมที่ไหนอ่ะ นั่นน่ะมันเป็นอย่างนั้น เราสอนลูกสอนหลานนี่เราสอนด้วยความเมตตานะที่เราออกมานี่เราออกด้วยความ เมตตานะกลัวว่าจะพากันไปตกนรกหมกไหม พอมากลับแล้วหน่อยมันผิดทางผิดทางนั่นที่เขาบอกว่าเรานี่เทศนานี่ประมาทพ่อแม่ครูอาจารย์ หารู้ไหมว่าเราแสดงธรรมสมเหตุสมผล เป็นการบรรลือสีหนาตามธรรมตามวินัย เราก็อยากจะทราบว่ามันผิดทางตรงไหนแค่นั้นแหละ ก็ทำวินัยนี่เอามาท้ากันที่ นั่น เห็นว่าเราสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์ใหญ่ สร้างกุฏิวิหารใหญ่เลยเพื่ออยู่เพื่ออาศัยเพื่อต้องการให้คนมากราบมาไหว้ว่ามีบารมีมากนี่ เห็นมาแต่ที่พักเรานั่นมีอะไรเหรอ นั่น ก็เอาผ้าปิดไว้ผ้าปิดไว้ด้วย จะมีอะไรล่ะ มีกุฏิหลังเดียวนี่ที่เป็นบ้านของแม่นีเพิ่น เอาลื้อลงมานั่นแล้วก็พอที่จะอยู่พอที่จะอาศัยในบางจุดในบางครั้งบางคราวก็แค่นั้นเอง นี่ไหนล่ะผิดทางผิดวินัย โอ้นี่ พูดถึงว่าศีล227ข้อเรารักษามาตั้งแต่เป็นฆราวาสนั่นมันผิดที่ไหนก็อยากจะถาม ที่แท้มันผิดใจเปรตใจผีของหมู่ของคณะของครูบาอาจารย์ก็แค่นั้นเอง เวลาที่มันจะผางมันก็ผางนะเรานี่นะเราก็ไม่ลงด้วยนะ เนี่ย ผู้ที่รักษาหลักธรรมหลักวินัยเป็นผู้ผิดก็ไม่รู้ไปที่ โอ้ถ้าเราตายที่ดีกว่า ที่จะให้เราบาปให้กับพวกเปรตพวกผีนี่ เราไม่ลงนะเราพูดให้ฟังตรงๆนะ ถึงเราจะไม่มีลูกศิษย์ดีที่เป็นพระเป็นวาสิกาก็ตามนี่แต่เราจะดีรูปเดียวที่เหลือครอบสามในโลกธาตุที่ สอนไม่ได้ก็เป็นเปรตเป็นผีต่อไปพวกพระเถรเณรชีบาสิกานี่เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนี่มันของใครของมันนี่ ใครจะไปสอนลูกสอนหลานเหมือนกับเรา เพราะแม่ครูอาจารย์ขี้เกียจนี่ไม่ออกมาเนี่ย ปล่อยมันไปมันตกนรกหมกไหมไปเนี่ยท่านก็ว่างั้น แต่เรานี่มันเป็นไงล่ะ ถ้ามันไม่ถูกเนี่ยเราก็ไม่เล่นด้วย ถ้ามันไม่ใช่เราก็อยากแสดงให้เห็นนี่ว่านี่คือมันถูกมันต้องแบบนี้แบบนี้ จะเอาอย่างไง ผู้ที่ไม่มีอะไรเลยก็เป็นผู้ผิด ผู้ที่ถูกต้องตามธรรมวินัยเติกเป็นผู้ผิดใช่ไหมล่ะก็ให้มันรู้ไปที่ นั่น เราเกิดมาแล้วเราไม่ได้สูญเปล่าแห่งการเกิด นั่นเราเกิดตามธรรมของพระพุทธเจ้าพ่อเรานี่สมบูรณ์บริบูรณ์นี่ จะอะไรมาค้านเราเลยถ้าไม่ใช่พวกเปรตพวกผีมาค้านเราเนี่ย โอ้นี่จะพูดถึงหน้าโลกนะแต่ว่าออกสงเคราะห์โลกนี่แล้วว่าไม่ได้ออกสงเคราะห์โลกแบบอื่นนะเรานี่ เราเห็นว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ที่แก่ชราภาพผู้ทรงธรรมทรงวินัยก็ล่วงไปล่วงไปและท่านก็ไม่พูดในส่วนมาก เหลือไว้แต่พวกที่หาเรื่อง ทำลายศาสนา เราก็จึงตัดสินใจของเราปุ๊บปั๊บ ฮะก็ตอนนี้ก็เมื่อเราอยู่ป่า10 ปีแล้วเราคิดที่จะอยู่จนถึงวันตายเมื่อมันอยู่ไม่ได้ก็สู้สักพักซะก่อนดิ ค่อยว่ากันภายหลัง นี่เห็นไหม มันก็ค่อย มีคนดีเข้ามาดูแล พระดียังไม่เห็น นี่แต่ว่าโยมนี่เยอะนะ เวลาเราไปไหนมาไหนมากราบขอกมาก็มีกราบขอฟังธรรม แล้วก็กราบเพื่อขอถามธรรมะเพราะว่าปฏิบัติแล้วจิตมันรวมเป็นอย่างนี้อย่างนี้พวกผมกับผมทำถูกทางไหม ดูที่ ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับพระเรานะ ถ้าหลวงปู่เป็นพระหลวงปู่นี่แทรกเป็นดินหนีแล้วเนี่ย มันแพ้โยมนั่นมันอายโยมเขาน่ะ อยู่เวลาโยมเขาภาวนาเขายังรู้ยังเห็น ยังสอดรู้สอดเห็นก็เหมือนที่เราไปกรุงเทพเนี่ยที่พูดให้ฟังเมื่อกี้น่ะ ถือศีลแปดนู่น แต่พระเรานี่ไม่เป็นท่าเลย แยกเขี้ยวใส่กันเหมือนหมา หาเรื่องหาราวกันก็เกินที่สุดไม่มีอะไรที่จะเกิน ลวงโลกไหมล่ะ วกเข้ามาดูใจของตัวเองนั่น หัวใจของตัวเองมันเป็นพระเป็นธรรมะหรือมันเป็นหมาพิจารณาดูเนี่ย โหโยมเขานี่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมสอดรู้สอดเห็นก็มาถามเรานี่ผมเดินทางผิดหรือเดินทางถูกผมเดินมรรคผิดหรือเดินมรรคถูกขอครูบาอาจารย์พิจารณาไตร่ตรองแล้วก็สอนพวกผมด้วย ดูดิเราก็ท้าเลยนะเอามาดิ เวลาที่เราที่จะมาอีกนี่ถ้ารู้ว่าเรามานี่เขียนไว้ด้วยนะ นั่น มีความคิดนึกตึกตองหรือการปฏิบัติธรรมติดขัดบทบาทไหนจุดใดเขียนไว้ด้วย ถามนี่พระรูปนี้ยังไม่ตายนี่ เราไม่เคยฆ่าใครในสามในโลกธาตุนี่ นั่น นี่เรื่อง ทำสมาธิเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุด นี่เรื่องทำสมาธิเรื่องมรรคเรื่องผลขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงสูงสุดและการค้นในวิชา ท้าด้วยเรานี่ มาเห็นพระที่เราสอนด้วยความเมตตาไม่เห็นว่ามีอะไรนี่มันน่าเกลียดนั่นหรือพิจารณาดูที่ทางการเราฟ้ากับติ อ๋อเรามีประโยชน์ให้กับอุบาสกอุบาสิกา แต่พระไม่เข้าท่า เห็นไหมก่อนที่เรานี่ไม่เป็นเหมือนหมู ตราบใดที่เรายังไม่สามารถทรงมรรคทรงผลพึ่งตัวเองได้ เราจะไม่ให้ใครกราบเราง่ายๆ เห็นไหม บิณฑบาตปั๊บนี่เราเดินหนีเลยเรานี่ บิณฑบาตปั๊บเดินหนีเลยเดินหนีเลย เรายังไม่พอที่จะให้ใครกราบ นี่ตั้งแต่ที่เราเดินธุดงค์ เมื่อเราเพียงพอแล้วก็เห็นไหมล่ะกราบเราที่ในสามในโลกธาตุทั้งกามภพรูปภพและรูปภพนี่สามภพนี่กามโลกรูปโลกเลยอรูปโลกนี่สามโลกนี่กราบเราที่ กราบให้อิ่มพอที่ เราพอทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่พวกท่านทั้งหลายจะไม่ได้กราบเราอีกตลอดอนันตกาลกล้าพูดไหมล่ะ นั่น นี่เราพูดที่เราพูดไม่สมเหตุสมผลเรา จึงกล้าท้าหมู่ท้าคณะนั่นแหละ มันค่อยเงียบไปเงียบไปนั่น เวลาที่เราไม่พูดเนี่ย เพราะว่านิสัยเรา ไม่ชอบพูดด้วยทั้งวันเราก็ไม่พูด จะเป็นฆราวาส แต่ว่าเราเป็นคนดีหน่อยทำอะไรขึ้นหรือสมเหตุสมผลของเรานี่แต่ทำให้คนนั้นคนนี้เดือดร้อนเพราะเราไม่มี เราไม่เคยเป็นแต่เป็นฆราวาส ยิ่งบวชมานี่ละทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องละให้ได้ ถ้าละไม่ได้พวกท่านทั้งหลายก็ลวงโลกแค่นั้น ละไม่ได้ในความละเอียดมันก็ละได้ในความหยาบเยอะก่อน มันจะไปหลงโลกหลงทางตัวปรุงตัวแต่งนึกตึกตองแล้วก็จะทำตามจิตที่มันเป็นเปรตเป็นผีจิตไม่ใช่เราก็รู้อยู่แล้วนี่ไปหลงมันทำไม ทำลายหัวใจใจนี่ก็ไม่ใช่เรา มันตายไปข้างหนึ่งที่ จะเป็นธาตุของใจเป็นธาตุของจิตมันก็เป็นเปรตเป็นผีก่อภพก่อชาติไม่มีวันที่จบสิ้นเท่านั้นนั่น โหเรานี่ไม่เคยเป็นตายที่ นั่น ถ้าความคิดนึกตึกตองมันเกิดขึ้น มันไม่สามารถกำราบมันได้ มันรวมลงที่ใจใจมันจะเป็นจะตายก็มันตายไปที่ ปรมังทุกขังเนี่ย เห็นว่าหลวงปู่สนใจใหญ่ดีพวกนี้ตั้งแต่เป็นฆราวาสจนสลบแล้วสลบอีก เพราะว่าความคิดนี่แหละ เรานี่ก็ไปรวมในใจด้วย ทำให้ใจมันทุกข์ทรมานต้องทำตามมันมันจึงจะไม่ตาย โหนี่กูกับมึงจะอยู่ร่วมโลกเนี่ย กูทุกข์เพราะมึงโดยถ่ายเดียวโดยเถอะก็คือใจนี่แหละ เห็นไหม ผลสุดท้ายเราก็ชนะมัน มีอะไรทำลายใจหลวงปู่ได้ ไม่มี ในการพบรูปพบแล้วรูปภพ ใจตัวนั้นมันก็ต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่แล้ว พวกเรามาหลงขันหลงใจตัวนี้ หลงขันหลงจิตตัวนี้มันก็เป็นไปอย่างนั้นแหละ หลงมันทำไม อ้าวถ้าจะพูดง่ายๆแห่งสมมติว่าความคิดมันก็มาใหม่ไปหลงมันทำไม ความสุขความทุกข์มันก็มาใหม่ไปหลงมันทำไม หญิงชายมันก็มาใหม่ไปหลงมันทำไมปภัชละมิดังพิกเวนั่น จิตเดิมแต่เป็นจิตผ่องใสผ่องใสผ่องใสไม่มีหญิงไม่มีชายนั่น อย่าว่าไงล่ะนี่ก็ความผ่องใสมันสะอาดสะอ้านของมัน แต่ไม่ใช่จิตบริสุทธิ์ มันผ่องใสมันสว่างสวัยมันไม่รับรสชาติอย่างหญิงอย่างชาย พอจนเติบใหญ่ขึ้นมานี่มันก็บ้าของมันนั่นแหละ บ้ากามราคะบ้าสารพัด สารพัดที่จะมันเป็น หลงอะไรก็หลงขันหลงใจนี่เนี่ย เราไม่เคยเป็น อยากได้นี่กูไม่เอากับมึง บนลงเห็นกันไหมล่ะประหัตประหารมาแล้วไปไงล่ะ นั่นมันก็ต้องเริ่มจากจุดนั้นอีกโอ้ยน่าเกลียดพวกเรานี่ ปฏิบัติธรรมก็แค่ลวงโลกพอหลอกกินขนมก็ต้มก็แค่นั้น เราไม่เคยที่ว่าจะนึกถึงตองเหมือนทั้งพวกท่านทั้งหลาย นั่งก็ให้มันตายไปเลยนู่นเดินก็ให้มันตายไปเลยนู่น จนร่างกายแตกสลายจนสลบ เดินจนสลบ นั่งจนสลบจะขนาดไหนล่ะ พวกเรางี่เง่าเนี่ยหลงขัน คิดนึกตึกตองว่าค่อยเป็นค่อยไปจะว่างั้น มันเรื่องค่อยเรื่องของมันเรื่องของเรานี่เราคือชนะมันแล้ว นั่น ชนะสงครามในการพบพระพุทธเจ้าไม่ยกย่องสรรเสริญแต่ถ้าใครชนะใจตัวเองได้ พระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญว่าเลิศที่สุด ไม่มีใครเทียบทานได้ นั่น พวกเธอจะชนะสงครามในการพบรูปภพและอรูปภพด้วยฤทธิ์ด้วยเดชพระพุทธเจ้าไม่ยกย่องสรรเสริญแต่ใครสามารถชนะใจตัวเองได้ ไม่ตามใจตัวเองได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นพระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญ นี่พวกเรานี่มันกลัวเป็นกลัวตายนี่เรื่องนั้น มันไปไม่ถึงไหนหรอก มันไม่ความดูหัวโล้นนุ่งห่มเหลืองบ้างว่ามันบวชมาเพื่ออะไร เนี่ย เราจึงไม่อยากคบหมู่คบพวกคบอะไรมากมายนะก็เรื่องเดียวนี่แหละ เดี๋ยวไปไหนมันก็ไม่หลงนี่ บางทีสอนเราด้วยนะ อย่าเอาอะไรมาสอนเรา พวกหนูจะ มาสอนพญาราชสีห์อย่างนั้นเลย นี่พูดให้ฟังตรงๆนะ เราพูดให้ฟังตรงๆเรื่องธรรมเรื่องวินัยเราก็ไม่เคยด่างพร้อย เรื่องการเดินมรรคเราไม่สงสัย นี่เห็นไหมเราไปนั่น ท้าด้วยเราเนี่ยอ้าวเราก็เขียนไว้นะถ้าต้องการถามธรรมะชั้นไหน ขั้นไหนล่ะเขียนไว้เลย เรากลับมาแล้วก็ถามเราต่อ แต่อย่าเอาตำรามาถามนะ ให้เอาการภาคปฏิบัติมาถาม เพราะตำรานั้นเป็นสิทธิของพ่อเราคือพระพุทธเจ้า เป็นมรดกของพ่อเราคือพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ของพวกท่านทั้งหลายนี่ พวกท่านทั้งหลายจะยึดจะถือไม่ได้แต่เรียนเพื่อจดจำได้ ของพวกเธอมีไหมล่ะ งี่เง่าไหม อยากให้ล้านพรรษานั่นเหมือนเปรตชัมพุกะนั่น นี่พูดให้ฟัง